ชื่อแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหจ้าบน่าดูเลย นะครับ เรื่องนี้ นะฮะแก้วผู้อ่อนก่อโลกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ชาย ถ้าสมมุติว่าผู้ชายเป็นแฟนเธอนะฮะ มาขอ ร่วมเพศกับเธอเนี่ย บางคนก็เอาให้ก็ได้บางคนไม่ให้ก็ได้บางคนก็ยอมบางคนก็ไม่ยอมอ่ะจริงหรือเปล่า จริงเพราะนั้นแต่ครูบอกว่าการมาขอบางอย่างมันทำให้เกิดโทษขึ้นมาได้เช่นถ้าเกิดว่าเราเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาปัญหาตามขึ้นมาอีกเยอะมากเลย ตอนเรียนเนี่ยนะครับปัญหาตามขึ้นมาเยอะ แล้วก็ สิ่งที่ตามมาคือ เด็กๆจะไม่ค่อยกล้าบอกผู้ปกครองคือพ่อแม่จะไม่ค่อยกล้าพูดกล้าบอกนะครับถ้าพร้อมเรามาชมวีทัศน์เรื่องแก้วผู้อ่อนต่อโลกถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
เรียนคุณอานันทาแห่งกองอนามัย หนูควรจะทำอย่างไรดีคะ ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะปล่อยใจมอบกายให้เป็นของเขา เพื่อผูกมัดเขาไว้ดีหรือไม่
ผมรักดวงตาไร้เดียงสาของคุณจัง คุณน่ารักมากรู้ไหมครับ แก้ว เป็นของผมเถอะนะ
อย่าเลยค่ะ แก้วกลัว
แก้วไม่รักผมจริงนี่
ใจหนึ่งก็กลัวว่าเขาจะทอดทิ้งหนูไป เพราะเห็นว่าหนูไม่รักเขาจริง แต่อีกใจหนึ่ง ก็กลัวว่า ถ้ายอมเป็นของเขาแล้ว เกิดพลาดพลั้งท้องขึ้นมา หนูไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คงอายพี่น้องเพื่อนฝูง รบกวนอานันทา ช่วยแนะนำวิธีการกินยาคุมกำเนิด ให้หนูด้วยเถอะค่ะ
เมื่อหญิงชายมีใจรักใคร่สัมพันธ์กันอยู่เป็นพื้นฐานแล้ว ยังปล่อยกายให้ปฏิบัติไปตามแรงปรารถนาทางเพศแล้ว ก็หนีไม่พ้นการมีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งคนในวัยรุ่น วัยที่ยังไม่มีความพร้อมทั้งทางสังคมและฐานะอย่างหนู ไม่ควรเปิดโอกาสให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเลย เพราะเมื่อเกิดปัญหาท้องขึ้นมาแล้ว หนูก็จะเสียการเรียนหมดอนาคต สังคมไม่ยอมรับ ทั้งยังถูกดูหมิ่นดูแคลนจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอีกด้วย อาหวังว่าหนูคงจะฝึกทำจิตใจให้เข้มแข็ง อย่ายอมปล่อยให้อำนาจความใคร่มาทำลายความรักอันงดงาม ทำลายอนาคตอันสดใสของหนูไปได้ หนูและเขาควรจะหาเวลาอยู่กันตามลำพังให้น้อยลง ตั้งใจและตั้งมั่นที่จะเรียนหนังสือให้ดี เพื่ออนาคตที่สวยงามในวันข้างหน้า ขอให้หนูเรียนจบ มีงานมีการทำ และเขาก็พร้อมจะแต่งงาน รับผิดชอบเลี้ยงดูหนูได้อย่างถูกต้อง จะทำให้ชีวิตหนูพบกับความสุขและความราบรื่น และถ้าหากหนูและเขายังไม่พร้อมจะมีลูกกัน ก็คุมกำเนิดด้วยวิธีการกินยาคุมไปก่อน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีเหมาะสมที่คู่แต่งงานใหม่นิยมใช้กันโดยทั่วไป เพราะใช้ง่าย ปลอดภัย และคุมกำเนิดได้ผลอย่างจริงจัง ยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นยาเม็ดที่ประกอบด้วยฮอร์โมนบรรจุเป็นแผง แผงละ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบแปด เม็ด ต้องเริ่มต้นกินยาเม็ดแรกในวันที่ห้าของการมีประจำเดือน อย่างเช่น ประจำเดือนมาวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบห้า จะต้องรีบกินยาคุม กินครั้งละหนึ่งเม็ดทุกวันจนยาหมดแผง ถ้าเป็นแผงแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด เมื่อหมดยาให้หยุดกินยาเจ็ดวันโดยเริ่มกินเม็ดแรกของแผงใหม่ในวันที่แปด หากเป็นยาคุมแบบ ยี่สิบแปด เม็ด เมื่อหมดยาแผงแรกให้กินยาแผงใหม่ต่อไปได้เลย ก่อนเริ่มกินยาคุมกำเนิด ควรปรึกษาแพทย์หรือเจ้าหน้าที่อนามัยเสียก่อน ยาคุมกำเนิดแผงแรกจะออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้ผลหลังจากทานยาไปแล้วประมาณสิบวัน ฉะนั้นการกินยาหลังจากร่วมเพศไปแล้ว ยาคุมจะไม่ช่วยป้องกันการท้องได้เลย ส่วนแผงต่อๆไป ยาคุมกำเนิดจะออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้ทันทีอย่างต่อเนื่องตลอดไป อาเชื่อว่าหนูคงเข้าใจและสามารถเลือกทางเดินชีวิตที่ถูกต้องให้ตัวเองได้เป็นอย่างดี ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จในการตัดสินใจในครั้งนี้
อ่ะเป็นยังไงเรื่องนี้ให้คติยังไง ให้คติว่าไงครับ บอกว่าก็คือหมายความว่าเรื่องนี้นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา ยอมเข้าไปตอนนี้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมามันก็แก้ไขยากนะครับอันนี้เกิดมาเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ ครูก็มีเคสหลายเคสนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความพลาดพลั้งโดยความไม่ตั้งใจอ่ะ เอาละฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ครูจะนำเสนอเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สามใช่ไหม นะฮะ เรื่องนี้ จะเกี่ยวยังไง คือบางคนเนี่ยนะครับ ยอมเขาไปหมดทุกอย่าง ยอมเขายอมคนรักไปหมดพอตัวเองอ่าไม่มีอะไรแล้วก็ มีแต่ความเสียใจนะฮะถึงยาคุมกำเนิด นะฮะ อ่ะเวลาจะไม่พอถ้าพร้อมมาเชิญดีกว่าฮะเดี๋ยวค่อยสรุปตอนท้ายดีกว่าถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
น้ำอ้อยพี่ขอโทษ
ชีวิต ชีวิตไม่น่าทำน้ำอ้อยเลยอะ ถ้าแม่กับพ่อรู้เข้าอะ น้ำอ้อยต้องแย่แน่ๆเลย แล้วเราจะทำยังไงกันนะพี่
ไม่รู้สิ พี่ก็รักน้ำอ้อยนะ
เรียนคุณอานันทาที่เคารพ ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะคุณอา ที่น้องเสียตัวให้กับเขา วันนั้น เขาอ้อนวอนขอร้องให้น้องยอมเป็นของเขา น้องพยายามที่จะปฏิเสธ เขาก็ต่อว่าต่อขานต่างๆนานาหาว่าไม่รักเขาจริง ไม่เชื่อใจเขา น้องไม่ทราบจะทำอย่างไรดี เลยยอมเป็นของเขาแต่โดยดี น้องจะท้องไหมคะ น้องกลัวอับอายขายหน้าชาวบ้าน เพราะเราทั้งสองยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกันในตอนนี้ คุณอาช่วยแนะนำวิธีการคุมกำเนิด ช่วยน้องทีเถอะค่ะ จากน้ำอ้อย สาวรุ่นเมืองแกลง
การถนอมน้ำใจคนที่เรารักเป็นสิ่งที่สมควรกระทำ แต่ทำถึงขนาดที่จะต้องยอมพลีกายถวายร่างให้เขา ทั้งที่เขาเองก็ยังไม่สามารถรับผิดชอบในตัวคุณได้ นับเป็นสิ่งที่ไม่สมควรให้เกิดขึ้นอย่างยิ่งและน่าเป็นห่วงอยู่มาก การร่วมหลับนอนกันเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ท้องได้ถ้าวันนั้นเป็นวันที่ตรงกับวันไข่สุก ซึ่งหมายถึงระหว่างวันที่สิบสี่และสิบห้าของช่วงประจำเดือน ยกตัวอย่างเช่นประจำเดือนของน้องมาวันที่สองพฤษภาคม ช่วงที่มีโอกาสตั้งท้องคือระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองพฤษภาคม แต่ถ้าประจำเดือนคลาดเคลื่อนไม่สม่ำเสมอตรงวันการคำนวณวันไข่สุกก็อาจผิดพลาดได้ จำได้ไหมว่าหลับนอนกับเขาตรงกับวันที่เท่าไหร่ ทางที่ดีควรรีบไปหาสูตินรีแพทย์และทำการตรวจปัสสาวะดูก็จะรู้ผลที่แน่ชัดถูกต้องเพื่อที่จะได้หาหนทางแก้ไขได้ทันท่วงที
เป็นไงครับคุณหมอท้องหรือเปล่าครับ
ผลการตรวจปัสสาวะของแฟนคุณไม่ท้องนะคะ ผลลบนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ อ้อยอ้อย พี่สัญญาจ้ะว่าจะไม่ล่วงเกินน้ำอ้อยอีก เราจะรักษาความรักของเราจนถึงวันแต่งงานนะจ๊ะ
ดีจ้ะพี่
ส่วนวิธีคุมกำเนิดชนิดชั่วคราวซึ่งเหมาะกับคู่แต่งงานใหม่หรือผู้ที่ยังไม่พร้อมจะมีบุตรมีให้เลือกด้วยกันถึงเจ็ดวิธีคือ หนึ่ง ยาเม็ดคุมกำเนิด สอง ถุงยางอนามัย สาม หลั่งภายนอก สี่ ฉีดยาคุมกำเนิดเป็นฮอร์โมนใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อทุกๆสองหรือสามเดือน โดยฉีดเข็มแรกภายในวันที่ห้าของการมีประจำเดือน ฮอร์โมนนี้จะไประงับการตกไข่คุมกำเนิดได้ผลใช้ง่ายสะดวกไม่ต้องกังวลกับการลืมกินยา ก่อนใช้แพทย์จะซักถามประวัติตรวจร่างกายเช่นเดียวกับการกินยาคุมกำเนิด ห้า การฝังฮอร์โมนมีตัวยาเช่นเดียวกับยาฉีดคุมกำเนิด ใช้ฝังเข้าใต้ผิวหนังฮอร์โมนจะซึมกระจายออกทีละน้อยทีละน้อยเข้าสู่กระแสโลหิตอย่างสม่ำเสมอมีประสิทธิภาพคุมกำเนิดได้นานถึงห้าปี ใช้กับสตรีที่ต้องการเว้นระยะการตั้งครรภ์หรือผู้ที่ใช้ห่วงอนามัยหรือกินยาคุมกำเนิดไม่ได้ ยาคุมกำเนิดชนิดฝังใต้ผิวหนังทำให้ปลอดภัยจากการตั้งครรภ์ หก การนับระยะปลอดภัยสำหรับผู้มีประจำเดือนสม่ำเสมอตรงวันวันที่ปลอดภัยคือก่อนเจ็ดวันมีประจำเดือนและหลังเจ็ดวันนับจากวันแรกของประจำเดือน เจ็ด การใส่ห่วง เป็นห่วงพลาสติกที่ใส่ผ่านช่องคลอดเข้าไปในโพรงมดลูกเพื่อกันมิให้เยื่อบุโพรงมดลูกมีสภาพเหมาะกับการฝังตัวของไข่ เวลาที่เหมาะกับการใส่ห่วงคือประมาณสองวันหลังประจำเดือนหมด หลังจากใส่ใหม่ๆอาจทำให้เลือดออกหรือปวดท้องน้อยบ้างไม่นานก็จะหายไปเอง วิธีนี้เหมาะกับผู้ที่เคยมีบุตรมาแล้ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใส่ห่วง น้องน้ำอ้อยสามารถไปขอรับบริการคุมกำเนิดได้ที่สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง อย่างไรก็ตาม น้องควรจะเร่งรัดให้เข้ามาสู่ขอแต่งงานกันเสียให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมของไทยเรา เพราะถ้าปล่อยให้นานวันไปฝ่ายที่เสียเปรียบคือตัวน้อง หากเกิดการพลาดพลั้งท้องขึ้นมาความไม่เป็นสุขย่อมเกิดขึ้นทั้งเขาและน้อง
ยินดีครับที่ได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน
ดีแล้วค่ะ ที่จะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักที ขอฝากฝังด้วยนะคะ
ในเมื่อน้องยังไม่พร้อมจะมีลูกในขณะนี้ก็ใช้วิธีคุมกำเนิดด้วยการกินยาเม็ดคุมกำเนิดหรือให้แฟนใช้ถุงยางอนามัยไปพลางๆก่อน อาหวังว่าน้องน้ำอ้อยคงสบายใจขึ้นและหาทางออกที่ดีที่สุดที่ควรให้แก่ตัวเองได้อย่างมีความสุขที่สุด